สวัสดีครับ ผมแม็กจากเพจจับฉ่ายLifeครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube จับฉ่ายLifeด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อ Gundam แบบ เอ็ม จี นะฮะ ซึ่งเป็น Gundam เอ็ม จี ตัวที่สองของทางช่องเรานะฮะ แต่ว่า Gundam เอ็ม จี ตัวเนี้ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัว ClearColor ฮะ ถามว่าตัว ClearColor คืออะไร ClearColor ก็คือวัสดุที่เป็นพลาสติก ส่วนใหญ่จะเป็นรูปลักษณะของแบบใส ปกติ Gundam จะมีสีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีแดง แต่ว่าตัว Gundam เนี่ยจะเป็นสีใสฮะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ฮะ ทำให้ผมเนี่ยมีเวลาต่อ Gundam เพียบเลยนะฮะ Gundam ตัวนี้มีชื่อว่า Gundam Babatos ClearColor นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาครับ เจอถุงเยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะมานับถุงกันว่ามีกี่ถุงนะครับ หนึ่งถุง สองถุง แปดถุง เก้าถุง กับคู่มืออีกหนึ่งเล่มนะครับ เปิดคู่มือออกมาครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคู่มือว่าในคู่มือเนี่ยมีแผงทั้งหมดกี่แผงนะครับ นับเร็วๆเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบแปด แผงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าครบหรือเปล่านะครับ มาเริ่มนับกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมี สิบแปด แผงตามที่คู่มือบอกไว้หรือเปล่าครับ แต่ขอเริ่มจากสติกเกอร์ สอง แผ่นก่อนครับ เป็นสติกเกอร์แบบปกติแล้วก็เป็น Realistic Decal ครับ เริ่มนับกันเลยดีกว่าครับ หนึ่งแผงครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แผงครบ สิบแปด แผงตามที่คู่มือบอกไว้เป๊ะครับ เนื่องจาก Gundam ตัวเนี้ยเป็น Gundam แบบ ClearColor ฮะ ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อครีมใหม่ ก็จะเก็บงานได้ละเอียดและดีขึ้นนะครับ เริ่มจากครีมครับ นี่ผมซื้อครีมมาใหม่เลยนะครับ ต่อมา Art Knife ครับ แปรงปัดฝุ่นครับ น้ำยา softer ครับ ทำให้การติด decal ของผมเนี่ยเนียนยิ่งขึ้นนะครับ แผงเก็บ Gundam ครับ ยางรองครับ เอาไว้ลองวางเก็บ Gundam ทั้งหลายแหล่ครับ เดี๋ยวผมจะต่อ Gundam กันเลยนะฮะ และเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า Gundam ตัวนี้เป็นยังไงครับ
Two thousand years later.
เสร็จแล้วครับสำหรับเจ้า Gundam Babatos ClearColor ตัวนี้นะฮะ สวยมาก สวยแบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรอะสวยชิบหาย สวยหัวตายควายล้ม สวยสัสๆสวยเยี่ยๆสวยไปหมด สวยแบบอื้อหือคำว่าสวยยังน้อยไปสำหรับเจ้า Gundam ตัวเนี้ยฮะ ไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยอะเดี๋ยวยังไงก็ต้องรีวิวแหละ แต่ว่าจะรีวิวเป็นส่วนๆไป ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างโดยรวมจุดขยับต่างๆ อาวุธที่ให้มา แต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ อันไหนสวยไม่สวยก็ แล้วแต่ความคิดคนเนาะ ผมขออธิบายสเปคคร่าวๆเจ้า Gundam ตัวนี้ก่อนนะครับ Gundam ตัวนี้มีชื่อว่า Gundam Babatos ClearColor นะครับ เป็น Gundam อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งร้อย หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม จี นะครับ ความพิเศษของ Babatos เนี่ย ผมมองว่ามันเป็น Gundam ที่ดีและสวยมาก ถ้าเป็น Gundam ตัวปกติที่จะมีสีขาว เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับ นั่นแหละครับ สวยมาก ผมก็เลยซื้อ ClearColor มาตั้งแต่ปีที่แล้ว อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะฮะ ดองไว้หนึ่งปีถ้วนพอดี ก็มีเวลาต่อ ก็เลย ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ สวยมากๆ สวยจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอีกรอบนึงเลยอะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ เป็นเหมือนคนตัวใสๆอะครับ ยืนโบกมืออยู่ครับผม นี่ครับ สวยใช้ได้เลย เดี๋ยวเราเข้าตัวกันพลาเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากหัวก่อนนะฮะ หัวเป็นหัวแบบถอดออกได้นะครับ แล้วก็หมุนรอบได้ รอบได้จริงๆนะ แต่ผมขี้เกียจหมุนนะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน หมุนก็ได้ แล้วก็โยกคอได้นะครับ โยกได้ประมาณนี้ครับ โยกได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถอดออกได้นะครับ แต่ผมไม่ถอดดีกว่า ด้านบนของหัวมงกุฎเป็นสีทองใสนะครับ อันนี้ผมติดดีคอไว้ด้วย ไม่ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ จะมีดีคออยู่นะครับ อ่า แล้วก็พูดถึงดีคอครับ Gundam ตัวนี้ติดแบบ realistic decal ครับ มันก็จะใสๆนิดๆ มีเห็นบ้างแวมๆ เหนียวบ้างหน่อยๆ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดว่าติดแล้วเห็นคราบกาวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ realistic decal เท่าไหร่นะฮะ ตรงหัวไหล่ครับ หัวไหล่สองข้างจะยกได้อย่างนี้นะครับ สามารถพับได้นะครับ ยกตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แขนครับ แขนเนี่ยหมุนรอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แต่ไม่หมุนดีกว่า ผมไม่อยากหมุนน่ะ แล้วก็ตัวตรง ตรงแขนตรงนี้ครับ มันสามารถยืดหดได้ประมาณหนึ่งนะครับ มันตรง ตรง ตรงเหล็กเนี่ยครับ มันเปรียบเสมือนไฮดรอลิกนะครับ มันก็จะยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยครับผม ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหัวไหล่อะครับ เวลาเล่นอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นข้อต่อตัว C อะครับ ถ้าเกิดเล่นแรงๆมันอาจจะหลุด อ่ะ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะหลุดได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้วอรี่อะไรมากมายครับ ก็ต่อได้ปกติครับ แล้วก็ตัวแขนครับ ตัวแขนหมุนได้ครับ แบบรอบๆอย่างนี้เลยนะครับ พูดถึงตัวแขนที่เป็นส่วนตรงนี้ครับ สามารถงอเข้าได้นะครับ งอได้ถึงนี่เลยนะครับ ข้อศอกงอได้ถึงนี่ detail ดีมาก ดูข้อศอกตรงนี้ครับ ไฮโดรลงไฮดรอลิกเนี่ย โอ้โห เฟี้ยวเหลือเกิน เนี่ยครับ สามารถยืดได้ แล้วก็งอได้แทบจะสุดเหมือนแขนคนเลยนะครับ ดูการทำงานนะครับ มันจะเป็นแบบ เอ่อ ไฮดรอลิกนะครับ เห็นใช่ไหมฮะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อืม แล้วก็ด้านหลังแขนครับ จะมีสีน้ำเงินแหลมๆอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีจุ๊บไม่รู้แปะกับอะไรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวแขนเนี่ยครับ มันจะเหมือนเส้น เส้นสายสายฟงสายไฟในตัวปกติอะครับ เนี่ย เนี่ยครับ แล้วก็มือครับ มือเนี่ย ตรงข้อมือเนี่ยหมุนได้นะครับ แล้วก็ตัวมือเนี่ยเป็นแบบ เป็นแบบแบ แต่ถ้ามือจริงๆเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณสามแบบครับ ตัวแขนเนี่ยจะเป็นวัสดุใสนะครับ สวยมาก แล้วก็ตัวหัวไหล่ก็จะเป็นวัสดุใส มีสีเหลืองแซมๆ แล้วก็มีสีชมพูตรงหัวไหล่นี้นิดๆหน่อยๆนะครับ แขนสองข้างเหมือนกันนะครับ ไม่อยากรีวิวเยอะ เดี๋ยวใช้เวลาเยอะนะครับ ต่อมาพูดถึงตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ detail ตรงนี้ครับ detail ตรงหัวไหล่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับ แม่งโคตรสวยเลย ผมโคตรชอบเลย อันนี้ให้ดูเฉยๆนะ คือมัน มัน มัน มันสวยจริงๆอ่ะ ผมเลยอยากให้ดู ไม่มีอะไร แล้วก็เวลาขยับเนี่ย มันจะสวยมากๆเลย มันจะมีไฮดรอลิกขยับ อย่างนี้เลยครับ ต่อมาลำตัวครับ ลำตัวเนี่ย จะมีคนขับอยู่ข้างในนะครับ แต่ผมขี้เกียจแกะ ขี้เกียจแกะก็แกะเลยแล้วกัน นี่ครับ เห็นคนขับอยู่ด้านในไหมครับ นี่ คนขับจะอยู่ด้านในนะครับ คนขับจะเป็นตัวใสๆ เหมือนกับตัวที่ผมให้ดูเป็นตัวแรกครับ แต่ว่าจะเป็นนั่งขับยานอยู่นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวหน้าอกตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ตรงแผ่นอกเนี่ยครับ อันนี้หัวนมแล้วกัน อันนี้ครับ ช่วงอกตรงนี้ครับ เป็นสีเหลือง สวยมาก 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 แล้วก็ติดดีคอเล็กๆน้อยๆเอาไว้นะครับ ดีคอก็จะเป็นดีคอสีขาวๆพวกนี้ครับ แล้วก็ด้านใต้ราวนมแล้วกัน ก็จะเป็นสีใสๆ แล้วก็ติดดีคอเอาไว้นะครับ ลำตัวช่วงนี้ครับ เป็นลำตัวที่ผมรู้สึกว่าเท่มาก มันงอเข้างอออกแบบเท่มาก เท่มาก เหมือนจะแบบเป็นหุ่นยนต์ไม่สมประกอบอะแต่ว่าแบบพอมันโชว์ไฮดรอลิกแล้วผมรู้สึกว่าแม่งโคตรเท่เลยอะโอ้ย เท่จริงๆ ด้านหลังครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า backpack นะครับ backpack ตรงเนี้ยมันจะเป็น backpack ที่เอาไว้แขวนกับอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นปืนดาบหรือกระบองนะครับ Backpack อันนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบไฮดรอลิก ซึ่งเป็นพลาสติกสีเงินเงินเนี่ยครับ วิธีการใส่อาวุธก็ไม่ยากนะครับ อ่ะผมยกตัวอย่างเป็นดาบแล้วกัน มันจะมีพลาสติกที่เป็นตัวล็อก เอาไว้ล็อกกับด้านหลัง backpack มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงกระบองก็มีครับ เราสามารถยึดยึดง่ายๆเลยครับ ยึดอย่างเงี้ยครับ ยึดปกติเลยครับ เนี่ยครับ ใส่มันก็ไปปกติเลยได้เลยนะครับ จะแขวนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่นะฮะ นี่แล้วแต่จินตนาการนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงปืนจะมีตัวที่แขวน backpack ให้อยู่แล้วนะครับ มันอยู่ตรง ตรงไหนวะ อ่า มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่อยู่ตรงนี้ จะเป็นเขี้ยวนะครับ ใส่เข้าไป ก็จะล็อกแบบนี้เลย เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก ไม่รู้จะสรรหาคำว่าอะไรนอกจากเฟี้ยวมาก ยิ่งถอดได้นะ ไม่ถอดดีกว่า ขี้เกียจครับ แม่งเท่เกิน ช่วงกระโปรงครับ ช่วงกระโปรงเนี่ย แยกออกจากกันอิสระทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะแยกซ้ายขวา ถ้าผมยกงี้ ถ้าเป็น เอช จี นะครับ ก็จะยกพร้อมกันทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสีใส สีเคลียร์ๆครับ แล้วก็ติด decal ไว้ ด้านในตัวนี้เป็นสีเหลืองครับ ด้านข้างก็เช่นกันครับ ด้านข้างสามารถยกได้ขนาดนี้เลยนะ เพื่อที่เราจะได้ยกคงยกขา จะได้อ้าขาได้กว้างๆนะครับ ก็ด้านหลังครับ ปกติผมจะรีวิว เอช จี แล้วจะเจอกระโปรงแบบแยกออกจากกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่ เอ็ม จี เนี่ยครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องการแยกกระโปรง การถกกระโปรงแล้วกัน ทำให้กระโปรงเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ ทำให้การยกขามีอิสระมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลัง ตัวตัวด้านหลังจะมีรูอยู่นะครับ รูตัวนี้เอาไว้เสียบกับ Action Base นะครับ เวลาจัดจงจัดท่าต่างๆ นานานะครับ ก็เสียบกับตัวด้านหลังตัวนี้นะครับ นอกจากจะเสียบตรงนี้แล้ว ผมสามารถเสียบกับ Action Base ตรงนี้ได้นะครับ รีวิวกันต่อเลยครับ ขาครับ ขาเนี่ยยาวประมาณเกือบคืบนะครับ นะครับ เกือบคืบเลย ขาเป็นสีเคลียร์ๆครับ ด้านในเป็นโครงปกติครับ ต้นขาก็จะเป็นสีเคลียร์ๆครับ แล้วก็ผมติด decal ไว้ตรงนี้นะครับ พูดถึงหัวเข่าครับ หัวเข่าเนี่ยงอได้แบบงอจริงๆอ่ะ งอได้อย่างนี้เลยนะครับ ขาก็ยกได้ สังเกตไหมว่าเวลายกขากระโปรงตัวนี้จะยกตามขึ้นมานะครับ แต่ด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่ตามมาด้วยนะครับ ยกขาได้ขนาดนี้เลยนะครับ หัวเข่าครับ หัวเข่างอได้ครับ งอได้แบบสุดๆเลยอะแต่ว่าเราต้องระวังตัวนี้ครับ ด้านหลังมันสามารถ ยกเข้ายกออกได้เพื่อที่เราจะได้งอหัวเข่าครับ งอครับ งอไป งอไปเลย งอให้สุดซอยไปเลย นะฮะ เนี่ยถ้าเราติดตรงนี้ ถ้าเราติดตรงนี้นะครับ มันก็จะงอได้แค่นี้ แต่ถ้าเรายกด้านหลังออกนะครับ นะครับ เราก็จะงอได้อีกนะครับ งอได้อีก งอไป งอไปเลย งอให้ตายไปข้างนึง นะฮะ นี่ครับ งอได้ขนาดนี้เลยนะครับ หัวเข่า หัวเข่าเนี่ย detail ค่อนข้างดีนะครับ ชอบมากเลย แล้วก็ตรงหัวเข่าตรงนี้ครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะเป็นแบบ เหมือนมีปีกอย่างเงี้ย ขยับได้นะครับ ขยับได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หมุนได้นะครับ หน้าแข้งก็สวยครับ มี detail จัดจ้านเฟี้ยวฟ้าว ข้างในเป็นโครงนะครับ ข้างนอกเป็นสี clear ครับ ก็คือ เห็น detail ข้างในเฟี้ยวมาก ตัวเท้าเนี่ยสามารถยกได้นะครับ ยกได้อย่างนี้เลยนะครับ เหมือนมีไฮดรอลิกอะ ไฮดรอลิกปลอมฮะ ไฮดรอลิกทิป เท้าจะหมุนไม่ค่อยได้นะครับ หมุนได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ตั้งขาตรงๆนะครับ เวลาหมุนนะครับ ก็จะหมุนได้แค่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเท้าครับ พับได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ พับเก็บได้นะครับ ยืดได้ ยืด ยืดเท้าครับ ยืดเท้าไม่ได้นะครับ ยก ยกฝ่าเท้าเงี้ยไม่ได้นะครับ เหมือนกันทั้งสองเท้าครับ ทั้งสองขาเนี่ยเหมือนกันเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยครับ ยกขาได้ งอได้ พับได้ ยกได้ปกติครับ จุดขยับค่อนข้างดี แข็งแรงมากๆนะครับ เฟี้ยวฟ้าวสุดๆไปเลยนะครับ มาดูของแถมของเจ้า Gundam Babatos ตัวนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจากอะไรดี เยอะแยะไปหมด จริงๆก็ไม่เยอะหรอก แต่แม่งเท่ๆทั้งนั้นเลย อ่ะ เริ่มจากหมัดแล้วกันครับ หมัดนะครับ อย่างที่ผมบอกเบื้องต้นก็จะมี ประมาณนี้ครับ มีแค่นี้แหละครับ หมัดกำหมัดแบแล้วก็หมัดใส่อาวุธนะครับ เอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อน
เอาออกไปก่อน
โหยหา ความรักความเมตตา
จะมีหมัด หมัดแบเงี้ยครับ มือแบปกติครับ มือกำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มือจับอาวุธครับ มีทั้งสองข้างนะครับ พูดถึง part อาวุธกันบ้างครับ ดาบครับ ดาบคล้ายๆดาบของ a s t e r e s Flame ครับ แต่ว่าด้ามจับกับตัว ดาบเนี่ยครับ มันจะไม่แยกออกจากกัน มันจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ จะเป็นสีแบบ ดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีฝักเป็นสี clear อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถล็อกกับตัวที่เอาไว้ล็อกด้านหลังดาบนะครับ ซึ่งจะมีแถมให้อยู่สองอันนะครับ ที่ล็อกอาวุธนะครับ ก็จะเป็นที่ล็อกอาวุธสองอัน เอาไว้ล็อกดาบกับล็อก mace คือกระบองนะครับ กระบองครับ อันนี้เฟี้ยวฟ้าวมาก ยาวแค่ไหน ก็ยาวเป็นคืบอะครับ กระบองเป็นสีเดียวกับดาบครับ สีเดียวกันเลย สีน้ำตาลออกดำๆครับ ตัวด้ามครับ สามารถยืดหดได้นิดหน่อย เวลายืดยืดตัวด้ามครับ ตัวนี้ก็จะทะลุออกมาด้วย ตัวแหลมๆตัวเนี้ยครับ แต่ตัวแหลมตัวเนี้ยจริงๆมันดึงออกมาได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ดึงออกมาได้ครับ สวยงาม โคตรเท่ แล้วก็ใส่สามารถใส่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ เด็กๆเล่นระวังนิดนึงนะครับ ตัวปลายด้ามของกระบองนี้มีความแหลมพอสมควรเลยนะครับ อาวุธอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำซึ่งมันก็หมดแล้วแหละ คือปืนครับ ปืนผมสารภาพเลยว่าผมทำข้อต่อแตกครับ แต่ว่าก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ปืนตัวเนี้ยที่ผมโชว์ให้ดูอยู่เนี่ยมันเป็นแบบระบบพับเก็บนะครับ แต่ถ้าเราจะดึงออกมาเป็นปืนด้ามยาวเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ถอยมันออกมาครับ แล้วก็ง้างเข้าไป เสียบเข้าไป เสร็จแล้ว ปืนด้ามใหญ่ ด้ามยาวมาก ยาวกว่าดาบ ยาวกว่ากระบอง เนี่ยครับ ถ้ายาวกว่ากระบองก็ต้องยาวกว่าดาบอะครับ ด้ามปืนตัวนี้ เอาไว้เป็นด้ามจับอะครับ แต่ว่าน่าจะจับเวลาเวลาจัดท่าถ้าจับตัวเนี้ย น่าจะไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะครับ ต้องเอาไว้แบบอุ้มอะเหมือนเหมือนแลมโบ้อะไอตัวเนี้ยครับ ตัวพลาสติกเนี่ยครับ ผมอะทำมันแตก แต่ว่าผมอะซ่อมมันแล้ว คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมยัดมันไม่เข้า แล้วผมไปฝืนมัน พอฝืนปุ๊บโบ๊ะเรียบร้อยแตกเลยครับ ก็เลยจัดการซ่อมมันให้มันอยู่กับที่เรียบร้อยไม่มีปัญหาครับ สวยงามเฟี้ยวฟ้าวแล้วเก็บก็เป็นอย่างนี้ครับ ข้อดีของเจ้า Gundam Babatos ตัวนี้นะครับ สวย สวยชิบหาย detail โคตรดี สวยมากอะถ้าคะแนนสวยเนี่ยคือร้อยเต็มสิบเลยนะฮะ ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าถ้าเป็น Babatos สีปกติอะจะสวยขนาดไหน พูดถึง Babatos สีปกติกับ ClearColor ครับ หลายๆคนอาจจะให้ความเห็นว่า Babatos ใส clear ตัวนี้สวยกว่า หรือ Babatos ที่เป็นสีปกติสวยกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยครับ ผมมองว่าสวยทั้งคู่ฮะ ถ้ามีโอกาสถ้าผมมีเงิน ผมจะซื้อตัวนี้มาต่อนะฮะ แต่ว่าเป็นแบบเวอร์ชั่นปกตินะครับ ส่วนข้อจำกัดของเจ้าตัวนี้ เรื่องจุดขยับบางจุดครับ จุดขยับบางจุดมีความหลวมนิดๆหน่อยๆ มีความหลุดง่าย เช่นหัวไหล่ตรงนี้ ด้านหลังตัว backpack อาจจะเสียบอาวุธที่เก็บอาวุธตัวนี้ครับ ยากสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เราลืมติด decal ตัวโครงอะครับ อย่างผมเนี่ยผมพลาด ไม่ได้ติด decal ที่โครงอะครับ เวลาแงะจะแงะค่อนข้างยากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อ จุดเล็กจุดน้อยที่เป็นพลาสติกเคลียร์ครับ ต้องระวังแตกเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ครับ ผมแตกไปเรียบร้อยแล้ว game over ไปเรียบร้อยเลย ถามว่ามือใหม่จะต่อเจ้า Gundam ตัวนี้ได้ไหม ได้นะครับ แต่ต้องระวังสุดๆเลยครับ การตัดเกรดอาจจะไม่ได้ยากไม่ได้จุกจิกอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ตัดเกรดตัวใสตัวเคลียร์ครับ ต้องตัดทีเดียวให้จบสำหรับผมนะ ต้องตัดทีเดียวแล้วจบเลย เพราะถ้ามาตัดสองทีสามทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการเก็บรายละเอียดของตัว ตัวเนี้ยรายละเอียดชิ้นส่วนทั้งหลายเนี่ยครับ แล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวมือครับ ตัวมือเนี่ยอาจจะเล่นยากสักนิดหน่อย ก็ต้องใช้เวลาในการปรับการขยับให้มันจับแน่นๆเนี่ยฮะให้มันจูนกันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะกระบองนะครับ กระบองเนี่ยอาจจะจัดท่าจับยากนิดหน่อยฮะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร สรุปคะแนนรวมสำหรับผมนะครับ ผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะฮะ ตัวเนี้ยสวย สวยจนกลบความไม่ไม่เนียนของจุดขยับอะ่ะ ผมโคตรชอบเลยอะมันสวยแบบสวยชิบหายอะ่ะ สวยเหลือเกิน ไม่รู้จะสวยยังไงแล้วอะ่ะ เฮ้ย สวยจริงๆ แต่ว่าหักหนึ่งคะแนนเรื่องจุดขยับเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ หมดฮะ สวย สวยจริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Gundam Babatos ClearColor เอ็ม จี ตัวนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็น Gundam ตัวอะไรเป็นตัวต่อไปก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมกับเจ้า Babatos ClearColor เอ็ม จี ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ